ในที่สุด Apple ก็สมควรได้รับรางวัลโนเบลนะครับ เมื่อสามารถพัฒนาระบบ Face ID ให้สามารถสแกนหน้าพร้อมกับการที่เราใส่หน้ากากใน iOS สิบห้าจุดสี่ ได้สักที แต่ว่าเวอร์ชันที่แพนทดลองอยู่ตอนนี้นะครับ เป็นเวอร์ชันเบต้านะครับ ซึ่งถ้า iOS สิบห้าจุดสี่ เปิดให้อัปเกรดอย่างเป็นทางการแล้ว คุณก็จะสามารถใช้ฟีเจอร์นี้ได้เหมือนกันครับ สำหรับวิธีการใช้งานก็ทำตามนี้เลยครับ ให้เราเข้าไปที่ Setting ครับ จากนั้นหาคำว่า Face ID and Passcode ครับ ใส่รหัสเครื่องของเราเข้าไปนะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็ไปเปิดเมนูที่เขียนว่า Use Face ID with a mask นะครับพอเรากดเปิดปุ๊บ เขาก็จะบอกนะครับว่าถ้าเกิดเราจะใช้ Face ID พร้อมหน้ากากเนี่ย เราไม่จำเป็นที่จะต้องใส่หน้ากากในขั้นตอนการติดตั้งครับ แล้วก็กดอันบนขึ้นไปเลย พอกดเสร็จปุ๊บนะครับ เขาจะให้เหมือนเราติดตั้ง Face ID อีกรอบหนึ่งครับ อ่าเราก็ทำการสแกนหน้านะครับ หมุนหัวไปปุ๊บ อ่าทีนี้เราก็จะสามารถใช้ฟีเจอร์ที่สแกน Face ID พร้อมหน้ากากได้แล้ว และสำหรับใครที่ใส่แว่นตานะครับ แนะนำให้เพิ่มแว่นตาเข้าไปในระบบด้วย เพื่อการยืนยันตัวตนที่แม่นยำขึ้น ซึ่งแว่นตาที่นี้นะครับไม่ได้หมายถึงแว่นกันแดด แต่คือแว่นสายตาจริงๆนะครับ วิธีการก็ทำตามนี้เลยครับ ไปที่ปุ่มที่เขียนว่า Add Glasses ครับ กดเข้าไปอยู่ข้างใต้ Use Face ID with a mask นะ กดปุ๊บนะครับเขาก็จะมีบอกว่าให้เรากด continue นะครับ อ่าพอ continue ปุ๊บเนี่ยเราจำเป็นจะต้องใส่แว่นนะครับ ตอนที่สแกนอยู่ด้วย นี่เราก็ทำการหมุนหัวเหมือนเดิม แต่ว่าใส่แว่นด้วยปึ๊บอ๋อเสร็จแล้วรวดเร็วมาก นี่ครับแค่นี้เราก็แอดแว่นตาเข้าไปในระบบเรียบร้อยแล้วครับ เอาละครับ เราติดตั้งกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลองใช้งานจริงดีกว่า เดี๋ยวแพนเริ่มจากการใส่หน้ากากก่อนครับ อ่าแล้วเรามาลองสแกนหน้าครับ เฮ้ย เข้าได้จริงครับ เร็วด้วย ทีนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปลองแอปการเงินหรือแอปธนาคารนะครับ ซึ่งก็จริงๆเป็นอะไรที่พันอยากให้ทำได้มานานแล้ว เพราะว่าการจะโอนเงินแต่ละทีเนี่ยต้องถอดหน้ากากออกมามันค่อนข้างยุ่งยากครับ เราลองกดไปที่ธุรกรรมนะฮะ เฮ้ย ได้จริงนะครับ ได้จริง ได้จริง แล้วเมื่อกี้เรา add แว่นเข้าไปแล้ว เราลองใส่แว่นกับหน้ากากควบคู่ไปเลยดีกว่า นี่อย่างนี้เลยนะ แล้วลองเข้าแอปการเงินดูครับ โอ้โห สแกนได้ฉลุยเลยครับ จะใส่หน้ากากใส่แว่นอะไรก็สามารถใช้งาน Face ID ได้อย่างไม่มีปัญหาครับใน iOS สิบห้าจุดสี่ ครับ และทั้งหมดที่แพนทำไปเมื่อกี้นะครับ ไม่ได้ใส่ Apple Watch อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยืนยันได้นะครับว่า iOS สิบห้าจุดสี่ สามารถสแกน Face ID โดยใส่หน้ากากและแว่นได้ดีจริงๆครับ อย่างไรก็ตามนะครับ การเปิดใช้งาน Face ID ขณะสวมหน้ากากอนามัยเนี่ยก็ทำให้ความปลอดภัยของ Face ID ลดน้อยลงครับ เพราะว่ามีพื้นที่ในการสแกนใบหน้าน้อยลง เหลือเพียงแค่ส่วนดวงตาหรือว่าส่วนบนของใบหน้าเพียงเท่านั้น เปรียบเทียบกับการใช้ Apple Watch ในการปลดล็อกเครื่องนะครับ Apple Watch เนี่ยอยู่บนข้อมือของเจ้าของอยู่แล้วนะครับ แล้วเมื่อเราปลดล็อกเนี่ยเราก็จะรู้ด้วยว่ามีการปลดล็อก แล้วเราก็สามารถล็อกจากระยะไกลได้ด้วยครับ และตอนนี้นะครับเราทดสอบในรุ่นเบต้านะครับความสามารถในการปลดล็อก Face ID โดยการใส่หน้ากากนี้ใช้ได้ใน iPhone สิบสอง ขึ้นไปนะครับ ใน iPhone รุ่นต่ำกว่าอย่าง iPhone สิบเอ็ด หรือว่า iPhone เท็น เอส เนี่ยจะยังไม่สามารถใช้งานได้นะครับ เราก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับว่าเบต้าตัวต่อๆไปเนี่ย Apple จะทำออกมาให้รองรับ iPhone รุ่นที่เก่ากว่านี้ได้หรือเปล่านะครับ ซึ่งในวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมนะครับก็เป็นวันแรกนะครับที่ Apple เนี่ยได้ปล่อย iOS สิบห้าจุดสี่ ออกมาให้ผู้พัฒนาเนี่ยได้ใช้งานกันนะครับสำหรับบุคคลทั่วไปนะครับเราก็ต้องน่าจะรอสักประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนนะครับกว่า Apple จะออกมาให้เราได้ใช้กันครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครที่รีบอยากลองใช้งานจริงๆนะครับก็ลองเข้าไปได้ที่เว็บไซต์ beta dot apple dot com นะครับเพื่อลองโหลดโปรแกรมเวอร์ชันเบต้าออกมาได้ แต่ว่าก็ขอเตือนไว้ก่อนนะครับว่าโปรแกรมเบต้าเนี่ยไม่ค่อยเสถียรสักเท่าไหร่ ไม่แนะนำให้รีบครับ และสำหรับใครที่ซื้อ Apple Watch มาเพื่อปลดล็อก iPhone โดยเฉพาะนะครับ อันนี้ก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยครับ คุณเอา Apple Watch ไปใช้งานในฟังก์ชันอื่นๆนะครับ
คุณผู้ชมครับ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อติดตามแบไต๋ เราจะมีเรื่องดีๆ แบบนี้มาให้คุณเสมอ ชอบช่วยแชร์ด้วยนะครับ